ผมไปเจอที่ศีรษะ ที่เขาเสียจากวัดเกาะแก้วหลายปีแล้วนะ
สวัสดีครับ
อะไร
ท่านผู้ชมทุกท่าน โอกาสนี้ก็นำทุกท่านมาพบกับ รำฉุยฉายหน้าศพของ แม่บุญชูกลิ่นกลิ่นเพ็ญนะครับที่วัดชัยธารา
ขึ้นมา
ในวันอาทิตย์ที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
แล้วมีคนว่าชื่อตรงนั้นเขาอยู่ เกาะแก้วมันเป็นเอ้ยไม่ใช่เกาะแก้วร้านจระเข้ตายจระเข้น้อยจระเข้ตาย คือผู้หญิงเก่ง จำได้พอจบเสร็จ พี่
สำหรับสำหรับท่านที่มีเกียรติที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ด้านซ้ายมือของทุกท่านนะครับก็รองพรชัยดาวนานะครับ ต่อมาด้วยดรวีรชัยธนานนทชัย แล้วก็ผอ.ศักดิ์ชัยนรงค์หนูนะครับ ต่อมาจวนดาแดง พร้อมกับข้างหลังนะครับรองวิสูตรแล้วก็ รองสุพจน์บุญยืนนะครับของสำนักงานการประถมศึกษา เขตหนึ่งและเขตสอง ด้านหน้าที่เห็นก็จะมีสน.พรทิพย์ผอ.อิ่มผอ.สุขใจนะครับ แล้วก็ ที่เห็นสน.มโนด และคณะครูบาอาจารย์ที่อยู่ด้านหลัง
ไม่รู้เดินอยู่แถวๆเนี้ย
กับด้านหน้าทางขวามือนะครับผอ.บุญยิ่งผอ.นิรันดร์นะครับ แล้วก็หลายๆท่านนะครับทั้งนั้นเลยนะครับด้านหลัง วันนี้เป็นงานพระราชทานเพลิงศพนะครับ
ลำปางยังไม่ได้พูดอย่างนี้นะ
ซึ่งนางสาวอนุธิดาธรรมวีระ รำถวายในครั้งนี้นะครับครับ ต้องกราบขอบพระคุณ ทุกๆท่านที่ได้ให้กำลังใจมาร่วม รดน้ำศพคุณแม่บุญชูกิตพระพิธรรมศพเป็นเจ้าภาพมีพระราชทานเพลิงศพในวันนี้ในนามเจ้าภาพต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวอีกสักครู่หนึ่งจะได้ประกอบพิธีทักษิณานุปทานด้วยการเชิญผู้มีเกียรติขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล
ครับอันนี้ก็เป็น ชุด ผู้ลำหน้า ไฟนะครับ พระราชทานในวันนี้นะครับ
เชิญท่านผอ.สมบัติวัชรศิลป์ ครับคือผู้อำนวยการโรงเรียน วัดโปร่งได้ดำเนินพิธีการครับ
ก็รอสักครู่นะก็จะได้ทำการต้อนรับท่านผู้มีเกียรติที่จะเข้าท่าน วังสกุลใหญ่มหาวังสกุลนะครับ ก็จะได้เชิญทางกองพร้อมด้วยทางคณะ ภาพนะครับได้ยืนตั้งแต่ซึ่งในขณะนี้ ได้เชิญพบกับท่านผอ.เกชาได้ไป จุดนัดหมายที่จะต้องเตรียมกันไว้
ก็ต้องขอยุติการรายงานตอนนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมคลิกข้างใต้วิดีโอที่คำว่าติดตามให้ด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ ทางเจ้าภาพได้รับเกียรติอย่างสูงสุดนะครับ
สวัสดีครับ